โอ้ โอ้รักหรือโอ้งาม โอ้ยอลือ สดุดีกันด้วยเสียงสำเนียงหนัง ท่านผู้ฟังผู้ชมศิลปินผม เพิ่มพลังเสริมสร้างทางสังคมมากมีปมด้อยดัด ช่วยกันตัดต่อเติม ยึดแนวทางครูนั่งกลางก่อนการเนื้อนิทานแนวธรรมะ มาส่งเสริม ยึดถือศิลปะพื้นบ้านขนานเดิมมาต่อเติมตามประวัติ พอเป็นปรัชญา หนังตะลุงรุ่งเรืองมากในภาคใต้สืบมาได้พันกว่าปี เพราะว่าดีนักหนา ยึดมั่นในชาติพุทธศาสนา ให้เห็นคุณค่าคุณนิยม สังคมไทย แต่ปัจจุบันเปลี่ยนปรับกลับหลากหลาย เหมือนมาทำลายความดีงาม เสียเพราะความเลวไหล มุ่งแต่ตลกก็จักยกคำชั่วมายั่วยวนใจสร้างนิสัยโซมมมืด ไอ้พวกกำพืชผ่าน บางเหยียบย่ำทำลายชาติศาสนาไม่เห็นคุณค่าคุณธรรม คำที่เป็นมาตรฐาน สร้างค่านิยมตามเหตุผลของคนพาล จะเป็นการ ล้มสลายทำลายตน หนังตะลุงที่ดีๆก็ยังมีอยู่คู่ภาคใต้ได้สืบสายหนังดี มีเหตุผล เป็นสื่อสารคุณธรรมนำใจชนสาธุพร้อมน้อมกมล พ้นภัยพาน ในคืนนี้นำนิยายให้ก็คิดไม่สีจิตควักควัน ฐานะอันไพศาล ตามแนวทางของหนังกันบูรพาจารย์เริ่มนิทานว่ามีมา ราชธานีนามนครเทพบัณฑิตราชฐาน นามนครเทพบัณฑิตมหาสถาน เจริญนานตามประวัติ รัศมี ประชากรทุกเกษมปลื้มเปรมปรีเจ้าธานีชัยสิทธิ์ องค์พระอิสรา องค์พระพาจิตประภาไม้สีที่คู่ควันดังพระจันทร์แจ่มใส อยู่ที่ในเวหา อริยวัตรจอมพงวงนาราเป็นโอรสสาที่งามเลิศ ในธานี เป็นนุ่มนาวคราวดี20 เศษบรมเบศวังให้ครอง พระกรุงศรี แต่ต้องปีแทรก กับยิ่งงามตามประเพณี แต่องค์ผู้มีประสงค์กับนางใด จึงขอลาไปหานางยังประจักษ์ลือลูกจะรักยิ่งสาว ที่เขาเป็นชาวไหน ปลูกเรือนตามผู้อยู่ถ้ามีคู่ตามพอใจประสงค์ใจสนทนา อปรึกษาความ อประสงค์ใจสนทนา ปรึกษาความ โอ้นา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 น้อง พระนางเอ๋ย นครเทพบัณฑิต ของเราเนี่ย ก็ได้สืบทอดกันมาหลายช่วงอายุของ องค์พระมหากษัตริย์ ได้สืบทอดกันมา จนกระทั่งถึงสมัย ของเราเนี่ย คือ พระชัยสิทธิ์และก็พระน้องนางจิตประภาเนี่ย ได้บริหารประเทศชาติ ยึดหลัก ด้วยความเมตตากรุณา และก็มีความยุติธรรมต่อ บรรดาประสบกนิกรทั้งหลาย ถึงแม้ว่า บางช่วงนั้นมันก็จะมีอุปสรรคขัดขวางบ้าง มีพวกคิดกบฏมีพวกคิดที่จะทำลายชาติ ทำลายศาสนา ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ก็บรรดา ผู้จงรักภักดี หรือข้าราชการที่มีความ ซื่อสัตย์และซื่อตรง ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ได้ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรค จนกระทั่งว่า สามารถลุล่วงมาด้วยดี โดยที่ยึดหลักว่าเอา ปกครองโดยอาศัย ธรรมะ นะยึดมั่นใน พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ ทีนี้ตอนนี้เราก็มีพระชนมายุก็อย่างเข้า เกือบจะ80 พรรษาเข้าแล้ว ก็คิดว่า จะสถาปนา พระโอรสก็คือเจ้าฟ้าชายอริยวัฒน์ให้เป็นกษัตริย์สืบทอดต่อไป ได้นำเรื่องนี้ได้ปรึกษากับบรรดา ราชวงศ์ และก็บรรดา อำมาตย์ข้าราชการทั้งหลาย ก็เห็นพ้องต้องกันว่าสมควรจะมอบหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของ เจ้าฟ้าชายอริยวัฒน์เพราะเขามีคุณสมบัติ ที่มีความเหมาะสมเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเฉลียวฉลาด แต่ประเพณีของ บ้านเมืองนี้ที่สืบทอดกันมาเนี่ยจะต้องมีพิธีการ ราชาภิเษกและก็ จะต้อง อุภิเษก พร้อมกัน ที่จะสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ ก็ได้ ปรึกษากับบรรดา อำมาตย์ข้าราชการและก็ปรึกษากับอริยวัฒน์ ว่า มีความบรรลุนิติภาวะเหมาะสมที่จะเป็นกษัตริย์ได้แล้ว แต่เขาก็ บอกว่าจะเลือกเฟ้นบรรดา ผู้หญิงโดยตัวของเขาเอง ก็บรรดาอำมาตย์ข้าราชการหรือเชื้อพระวงศ์ก็ได้ เสนอตัวลูกสาว หรือพระธิดาของเขาจำนวนมากมายหลายคน ให้อริยวัฒน์เลือก แต่อริยวัฒน์บอกว่า เขายังไม่พอใจ ที่จะเป็นคู่อภิเษก เขาก็ขออนุญาต กราบลา เพื่อจะเดินทางไปหา ผู้หญิงที่เขาพอใจ ไอเราก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดี นะเป็นความคิดที่ดีเขาบอกว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่มีคู่ตามพอใจ ไม่ปรารถนาที่จะบังคับ นะฮะเขาต้องการผู้หญิง ที่ไหน บ้านใดเมืองใดก็สุดแท้แต่เขา จะปรารถนาหรือต้องการ ก็ทุกคนก็เห็นด้วยตามหลักการนี้เขาก็เลย จากไปขณะนี้ก็เวลามันล่วงเลยมา2 เดือนกว่าแล้ว นะยังไม่มีข่าวคราวของอริยวัฒน์เลยว่าจะไปเลือกผู้หญิงที่ไหนมา เพคะพระทูลกระหม่อม แต่หม่อมฉันมีความวิตกกังวลอยู่ว่า <coughs> ถ้าหากว่าอริยวัฒน์ไปเลือกเอาผู้หญิง บ้านนอกคอกนา ไร้การศึกษาหรือไร้สกุลรุนชาติเนี่ย พระทูลกระหม่อมจะรับได้ไหมและประชาชนในบ้านเมืองเนี่ย บรรดาข้าราชการหรืออำมาตย์ทั้งหลายนี่ เขาจะรับได้ไหม เพราะ ในบ้านในเมืองมีผู้หญิงหลายๆคนที่จะเสนอตัวเข้ามาเนี่ย ไอ้เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเรื่องนั้นไม่ใช่ปัจจัยหลักหรือปัจจัยที่สำคัญนะสำคัญว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดี นะ ที่สามารถจะปรับตัวให้เข้ากับ ประชาชนได้การศึกษานี่เราจะเรียนรู้เอาเมื่อไหร่ก็คงจะไม่สาย และฐานะความเป็นอยู่ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ บางคนตระกูลดีแต่ว่า นิสัยเลวทรามใช้ไม่ได้ก็มีมากมาย บางคนตระกูลต่ำ หรือ ยากจน แต่เป็นคนดีเขาเราถือว่ายกย่องคุณค่าของคนอยู่ที่ผลแห่งความดี ไม่เป็นไรเรารับได้ เพคะพระทูลกระหม่อม แต่ขณะนี้ก็เดินทางไปเป็นเวลา2 เดือนกว่าแล้ว ยังไม่รู้ข่าวคราวเลย ก็เขาอาจจะเดินทางไป ไกลหรือไปหา ยังไม่เจอผู้หญิงที่เขาต้องการ แต่หม่อมฉันเชื่อว่า พระอริยวัฒน์เนี่ยคงจะเลือกเฟ้นหาคนดีมาอย่างแน่นอน เชื่อในความคิดสติปัญญาของอริยวัฒน์ ได้สั่งให้อำมาตย์นะ จัดนักสืบ คอยติดตามข่าวคราวเรื่องนี้ นะยังไม่แน่นอน ว่า จะไปพบไปเจอ ที่ไหนบ้าง เข้ามาแล้ว ขอถวายบังคมพระยาค่ะ ตามที่เราได้สั่งให้ ส่งนักสืบไปสืบข่าวนั้นน่ะ ตอนนี้นักสืบได้รายงานเข้ามาได้แล้วยังมาบ้างแล้วยังว่าอริยวัฒน์เนี่ยได้ไปเลือกเฟ้นกับ ที่ไหนบ้าง ขอเดชะพระอาชญามีพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้า ได้คัดเลือก ตาม ที่พระราชดำรัสของพระองค์บอกว่า ให้เป็นคน บ้านนอก นะฮะ ออกสืบข่าวข่าวนี้ให้เป็นความลับ ไม่อยากให้พระอริยวัฒน์รู้ตัว พะยะค่ะข้าพเจ้าก็ได้จัดส่งบุคคลสำคัญไปแล้ว2 คน นะ โดย ให้เขามีเงินเดือนเดือนละ 10,000 บาท2 คนก็ 20,000 อ๋อคนละ 10,000 บาทก็ไม่เป็นไรนี่เขาทำงานให้มีความสำเร็จ 10,000 บาทนี่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักพะยะค่ะ ใครที่ไหน นะ คนหนึ่งนั้นเขาชื่อว่านาย ขวัญเมือง โอ้นายขวัญเมือง เขาเก่งด้านไหนคือเขาเนี่ย มีอาชีพ เลี้ยงวัวฝูงพะยะค่ะฮะ อาชีพเลี้ยงวัวเป็นนักสืบพะยะค่ะ เพราะ เขาเนี่ย วัวหายควายสูญนี่เขาสามารถสืบรู้ เขามีความสามารถรู้จักกับบรรดา นักเลงกว้างขวาง ไม่เช่นนั้นแล้วเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงวัวได้โจรผู้ร้ายมันจะ ขโมยหมดเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเอาคนเลี้ยงวัวไปเป็นนักสืบ อีกคนหนึ่งนั้นเขา เป็น อิสลาม อิสลามพะยะค่ะ เพราะว่า เขาเนี่ย มีความสามารถ อย่างไร เขาเป็นโต๊ะยีนะ โต๊ะยี โอ้เป็นโต๊ะยีผู้ ทำหน้าที่ทางศาสนาอิสลามพะยะค่ะเพราะว่าการเดินทางของพระโอรสบางทีอาจจะไปในแถบถิ่นของคนที่มี นับถือศาสนาอิสลาม แล้วเขาเก่งยังไง เขามีเมีย4 คน แล้วเขาเป็น โต๊ะยีตั้ง4 แห่ง ถ้าไม่เก่งจริงๆเขาเป็นโต๊ะยีถึง4 แห่งไม่ได้หรอกพะยะค่ะคนเคารพนับถือเขามากก็ดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นท่าน จงจัดการให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ประกาศข่าวไปทั่ว ว่าผู้หญิงคนไหนที่ ได้รับพระธรรมรงค์ที่เรามอบหมายไปให้กับเจ้าฟ้าชายนั้น ที่มีอักษรย่อว่าทบ ย่อว่าเทพบัณฑิตและก็มี มงกุฎ ตราเครื่องหมายมงกุฎที่แหวนนั่นน่ะ ให้ผู้หญิงคนนั้น แจ้งข่าวมาแล้วก็เราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปรับตัวหรือไปสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณี หรือให้ผู้หญิงคนนั้นนำแหวนเข้ามา แล้วเราจะ จัดการ มั่นหมายเอาไว้แล้วก็จะกำหนดวัน อุภิเษกให้ทันที พระยาค่ะข้าพเจ้าขอกราบถวาย บังคมลาไปจัดการตามพระราชกระแสรับสั่ง ออกข่าวกระจายรายงานทุกท่านทิน ข่าวกระจายรายงานทุกท่านตินต่างรู้สิ้นทั่วแคว้น แผ่นดินใหญ่ ธรรมรงค์วงราคากาเวียงใจผู้หญิงใดได้รับ ให้รีบมา จะจัดการงานพิธีที่สำคัญจะเริ่มควันวาทีของพระสุนิสา ให้เป็นเกียรติกระเดืองเลืองลือชานับเวลาที่คอยคิดถึงลูกชาย ควายนักสืบกับพยายามสืบเตียวหาข้าวตามที่เจ้าเท้าจอมกษัตริย์ได้มอบหมาย แต่ยังไม่รู้เหตุผลต้นหรือปลาย ยังเงียบหายหน้าประหลาด หรือพลาดแปลงพอซ่องแสงทองทับอาบลา แสงทองตาบ ลาครากิมันดวงตะวันลอยเด่น เห็นสีแสง เป็นเวรวันสัญญาว่ารุ่งแจ้งตุกลาแลง คนหลับนอนตอนเช้าตรู่ พวกโคควายใบหน้าทุตินตุงบางจับจุงเรียงรายไปไล่หมู ถุงยาเกี้ยววันไว้ใบกอมกูบางเอ็นรู้ไปตามแรง แห่งประพายที่หมู่บ้านทรายทองนี้ มีปัญหา ที่หมู่บ้านทรายทองนี้มีปัญหาเพราะเจ้าประชายังจนอยาก อยู่หลากหลาย นี่บ้าน เรือนใหญ่มาลีมีสบายสามีตายเพราะขายป่ามาหลายปี ใหญ่กล่อมเกลียงเลี้ยงตีดาประชาชนลูกสองคนขัดข้อง และแสนที่จะมองสี ต้องปลูกผักควักแกว่งไปตามมีจนสองบุตรีเป็นสาวรุ่น แม่กะอุ่นใจ นันทานารีคนที่หนึ่งนั้นสวยซึ่งแต่กิริยา อีนี่ป่าเลวไหล ส่วนน้องสาวคนดีลูกนาซีว่าเลยเป็นขวัญใจของแม่ ยามที่แก่กาย นี่นะลูกเอ้ย เจ้าพุทโธ นี่เจ้าเตรียมตัวไป หลายเหลาเลยนะไปปลูกผักเหลาเลยนะ ค่ะแม่ แม่เอ้ยเจ้า